ที่นะครับสถานที่ในการจัดกิจกรรมในวันนี้
สวัสดีค่ะ พบกับเกาะติดสถานการณ์ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดเกษมสุขบ้านกุดโง้งใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารค่ะ ซึ่งกองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ได้จัดกิจกรรมกองทัพเรือและพันธมิตร รวมใจบรรเทาภัยหนาวค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือนะคะ เป็นประธานในการมอบผ้าห่มในครั้งนี้ค่ะ เราไปติดตามภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพเรือรับมอบผ้าห่มกันหนาวจากผู้ให้การสนับสนุนในกิจกรรม กองทัพเรือและพันธมิตร รวมใจบรรเทาภัยหนาว ณ ลานทัศนาภิรมย์ หอประชุมกองทัพเรือ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร โดยกิจกรรมประกอบด้วย ชุดแพทย์เคลื่อนที่ การให้บริการตัดผมฟรี จากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง และจุดบริการน้ำดื่มฟรี จากธนาคารกรุงไทย สาขามุกดาหาร ค่ะสำหรับผู้ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวในครั้งนี้ค่ะ ได้แก่ คุณสิริรัตน์นินสมัย นายกสมาคมภริยาทหารเรือ พลเรือโทธีรยุทธ์นอบน้อม รองเสนาธิการทหารเรือฝ่ายยุทธการ นายวรวิทย์พิมพนิษฐ์ นายอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม และคุณชัญญาแสงไกล ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจภาครัฐ ธนาคารกรุงไทย ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่พี่น้องประชาชนในครั้งนี้ค่ะ กองทัพเรือได้ลำเลียงผ้าห่มที่ได้รับมอบไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งบ้านกุดโง้งใหญ่อยู่ในเขตรับผิดชอบของสถานีเรือมุกดาหาร หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนม เป็นพื้นที่ประสบภัยหนาว ประชาชนส่วนใหญ่มีฐานะยากจนและมีความต้องการเครื่องกันหนาวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้มอบถุงยางชีพ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์ มอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับพี่น้องประชาชนค่ะณวัดเกษมสุขบ้านกุดโง้งใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะและเราจะไปติดตาม ภาพบรรยากาศการมอบผ้าห่มกันหนาวในพื้นที่ไหนจังหวัดอะไรเราจะนำภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ